ดีครับ เรามาดูภาวนาเมตตาอัปปมัญญากัน เมื่อสักครู่นี้พี่เพนถามมาว่ามันต่างจากนั่งสมาธิเหรอคะ นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คืออย่างงี้ฮะ ไอการนั่งสมาธิเนี่ยเป็นแค่ท่านั่ง พี่เข้าใจไหม ท่านั่งเหมือนท่าเดิน
ค่ะ
เหมือนท่านอน แต่จิตที่ตั้งไว้เนี่ย คือการทำกรรมฐาน มันอยู่ที่จิต ผมนั่งสมาธิในระหว่างเดินก็ได้ ทำสมาธิในระหว่างเดินเขาเรียกเดินจงกรม
ค่ะ
ทำสมาธิในระหว่างนอนเขาเรียกนอน
นอนสมาธิ
สมาธิ
นอนได้
นอนก็ได้ นอนท่าสีหไสยาสน์ทำสมาธิก็ได้ ทำสมาธิในระหว่างนั่งสบายๆก็ได้
นอน นอนได้ ค่ะ ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ?
มันไม่ได้อยู่ที่ท่า ใช่ แล้วนั่งขัดสมาธิเนี่ย เป็นสมถะก็ได้
ค่ะ
เป็นวิปัสสนาก็ได้ เป็นการเจริญเมตตาอัปปมัญญาก็ได้ เป็นการเพ่งกสิณก็ได้ ในวิสุทธิมรรคแสดงไว้ สี่สิบ กอง เข้าใจไหมฮะ
ค่ะ
แสดงกรรมฐานไว้ สี่สิบ กอง เอ่อ ก็ปรับเปลี่ยนไปทำอัธยาศัย ถ้าพี่ทำแนวนี้ไม่ได้ ก็ไปทำแนวนั้น
ค่ะ
ทำแนวนั้นไม่ได้ก็ทำแนวนี้ ดูซิว่าอะไรถูกอัธยาศัยของพี่
ค่ะ
อันนี้จะมาบอกให้พี่เจริญเมตตาอัปปมัญญา โดยมีเสียงรถขายของ <laughs> อันนี้เขาเรียกรถอะไร
<chuckles>
ไอ้รถที่
ร รถพุ่มพวง
รถพุ่มพวง
ค่ะ
เอ่อ แล้วก็จะต้องเปิดเพลงดังๆ
ค่ะ ให้คนได้รู้ว่ามาแล้ว
ให้คนได้รู้ว่ามาแล้ว เป็นที่รำคาญเนี่ย เนี่ยก็เบียดเบียน เบียดเบียนผู้อื่น รถพุ่มพวงแบบเนี้ย
แต่ แต่เขา คนเขา เขาจะรู้อะค่ะ เขาก็ทำใจได้
ไม่ ไม่ใช่ทำใจได้ คือพี่ คนที่เขาไม่ต้องการจะได้ยินน่ะ ก็มีอย่างผมเนี่ย
อ๋อ ไม่ใช่
เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย
อ๋อ
เราไม่ต้องการจะได้ยิน
ค่ะ
เขาเบียดเบียนเราเนี่ย
อ๋อ
สิ่งที่เขาทำเนี่ยคือกรรม กรรมที่เบียดเบียนผมและพี่ ต่อไปชาติหน้าหรือในอนาคตหรือในชาตินี้เนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายใจ หูเขาเนี่ยจะต้องไปได้ยินเสียงที่เขาไม่อยากได้ยิน
อ๋อ
พี่เข้าใจไหม
เข้าใจ
ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ากรรมเนี่ยอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ อันนี้เบียดเบียนคนอื่นด้วยเสียง ต่อไปเนี่ย ตัวเองก็อาจจะมีกรรม กลับไปโดนเมียด่าทุกวัน
บาง บางทีอาจจะมีคนกินเหล้าเมา แล้วก็พูดเสียงดังโวยวาย
ใช
ทั้งที่เขาก็ไม่ชอบ
่ ใช่
มันก็จะ มันก็จะย้อนมา
ก็เหมือนผมสมัยก่อนชอบด่าคนอื่นเนี่ย
ค่ะ
ผมปากร้ายชอบด่าคนอื่นนั่นนู่นนู่นนี่
ตอนนี้ก็มีคนด่า
มาตอนนี้ก็มาโดนด่าแทน
ค่ะ มันก็ มันก็ย้อนมา
เป็นกรรมมันก็ย้อนมา ไอ้รถพุ่มพวงมันจะไปยังเนี่ย
ยัง
ยัง อ่ะ ทำเลยก็ได้ อ่ะ โอเค รำคาญไอ้รถพุ่มพวง <laughs> อ่ะ
พี่ชินไง
อ่ะ พี่นั่งหลับตานะ นั่งหลับตา หลับตาและส่งความรู้สึกปรารถนาดี ความมีเมตตาความรักไม่มีประมาณ ความรัก เริ่มต้นจากความรักตัวเองก่อน รักตัวเอง พี่รักตัวเองไหม
รัก
อ่า ทำความรู้สึกของความรักตัวเองเอาไว้ ทำความรู้สึกขยายไปถึงความรักแม่ รักแม่ รู้สึกไหม
รู้สึกค่ะ
รู้สึกรักแม่ ทำความรู้สึกของความรักสิงโต สิงโต อ่า ไม่ใช่ดิ ลักกี้
รัก รัก
ทำความรู้สึกของความลักกี้ รู้สึกอย่างไร ขยายความรู้สึกนี้ไปถึงคนที่พี่รู้จัก พี่รัก ให้ความรู้สึกนี้ขยายไปถึงคนที่พี่รู้จัก พี่รัก ขยายความรู้สึกนี้ไปถึงน้องเนิร์ฟ ขยายความรู้สึกนี้ไปถึงน้องโฮม ขยายความรู้สึกนี้ไปเรื่อยๆ ความรักขยายไปเรื่อยๆ นึกในใจว่า สัพเพสัตตา อเวลาโหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีความสุขโดยทั่วทั่วกันเทอญ เหมือนที่ข้าพเจ้ามีความสุขนี้ด้วยเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นสัตว์สิ่งใดขอให้มีความสุขแบบนี้ด้วยเถิด เมตตาคุณนางอรหังเมตตา เมตตาคุณนางอรหังเมตตา แผ่ความรู้สึกแห่งความสุขนี้ไปสู่สรรพสัตว์ ให้ได้มีความสุขเหมือนข้าพเจ้าด้วยเถิด ทำได้ไหม ทำได้
ได้
อ่า แสดงว่าพี่ถูกกับธรรมกรรมฐานกองนี้ อ่า พี่ถูกกับธรรมกรรม
ตอน ตอน ตอนที่คุยนี่พูดพูด
กรรมกรรมฐาน กรรมฐานกองนี้เป็น เป็นสมถกรรมฐานนะ ยังไม่ได้เป็นวิปัสสนา เป็นสมถกรรมฐาน กรรมฐานกองเนี้ย พี่ทำบ่อยๆเนี่ย นก แมวอะไรเงี้ย จะมาหาพี่เลย เพราะว่าพวกเนี้ยเขาจะได้คลื่น เขาจะได้คลื่นความรัก
ตแต่เราต้องท่อง เราต้องท่องด้วยเหรอคะ?
ไม่ต้องท่อง นึกในใจเป็นภาษาไทยก็ได้ อันนี้ผมท่องเพราะว่าผม
อ๋อ
ผมรู้ภาษาบาลี
อ
เฉยๆ
ื ม
พี่ก็แค่
ท่อง
แต่ไม่ ไม่ใช่ท่อง หัวใจสำ เฮ้ย เหนื่อย
<laughs> ไม่ใช่
เหนื่อย
ให้เรานึกถึง
อธิบายเหนื่อย
ให้เรานึกถึงตรงนั้นตรงนี้ อะไรเงี้ยเหรอคะ?
พี่เข้าใจไหมว่า คือสิ่งแรกที่จะต้องทำเนี่ย คือสร้างความรู้สึกแห่งความรักเนี่ยนะ
ค่ะ
ให้ไว้อยู่ในจิตใจก่อน ให้เริ่มจากรักตัวเองอ่ะ เพราะเราอะรักตัวเรามากที่สุด
ค่ะ
เราต้องสร้างความรู้สึกแห่งความรักเนี่ย ให้มาไว้ในใจก่อน แผ่เมตตาให้ตัวเองก่อนน่ะ
ค่ะ
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากความทุกข์
อ๋อ
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากความทุกข์ ขอให้แม่ข้าข้า ข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากความทุกข์
เราคิดใช่ไหมคะ?
ขอให้ใช่แม่ข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากความทุกข์
อ๋ อ ขอให้น้องโฮม
ขอให้ลักกี้มีความสุขปราศจากความทุกข์ แล้วก็ขยายความรู้สึกนี้ไปสู่สรรพสัตว์อื่นๆ
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว ถ้าเกิดเรา ร
เหนื่อยจังเลย
เราเรารักใคร เราก็พูดถึงคนนั้น ให้เขามีความสุข อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ?
ไม่ใช่พูด เขาเรียกว่าส่ง
ส่งกระแสจิตไป
ส่งกระแสจิตความเมตตานี้ไป
อ๋อ
โอ้
เข้าใจแล้ว
โอ้เนาะ
ตอนแรกนึกว่าให้ให้ท่อง
มันยากจังเลย
ตอนแรกคิดว่าให้ท่องไง ไม่ต้องท่อง
ไอเนี้ยเขาเรียกทำเมตตาอัปปมัญญา
อืม
ซึ่งพระ
ตายแล้ว
ที่เป็นพระดังแถวนนทบุรีอ่ะ ที่สร้างวัดใหญ่ๆอ่ะ ท่านเนี่ยเจริญเมตตาอัปปมัญญาเยอะ
อืม
พระที่ เอ่อ อยู่เมืองกาญที่เป็นพระดังๆอ่ะ ที่มีปัญหากับสีกาเมื่อหลายสิบปีก่อนน่ะ
อืม เข้าใจแล้ว
อ่า อ่า นึกออกใช่ไหม
นึกออกค่ะ
ที่ท่านหล่อๆอ่ะ
ใช
ท่านห่ล่อด้วยเนี่ย ท่านใช้กรรมฐานกองเนี้ย
เหรอคะ?
เจริญเมตตาอัปปมัญญาใช่ ดึงลูกศิษย์มาได้ทั้งประเทศเลย พระที่ แล้วก็มีหลายองค์เหมือนกัน พระองค์ที่เจริญเมตตาอัปปมัญญาเหล่านี้ จะดึงคนมารักมากมาย
อ๋อ
แต่คนที่มารักมากมายเนี่ย มันก็มีทั้งดีและไม่ดี ฉะนั้นก็วุ่นวาย พระญี่ปุ่นเนี่ย ก็เจริญเมตตาอัปปมัญญา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ส่งความสุขแผ่เมตตาทั่วไป
<laughs> อ๋อ
ให้สรรพสัตว์มีความสุข นั่นแหละ
อ๋อ
ไอคนที่เขาได้รับเขาก็มาหา อ่า อย่างพระที่ท่านแบบว่าอยากให้คนขึ้นเยอะๆเนี่ย ท่านก็ทำกรรมฐานกองนี้แหละ
กองอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ แผ่
เมตตาอัปปมัญญา
เมตตาอัปปมัญญา
เมตตาอัปปมัญญาแปลว่าการแผ่เมตตาออกไปไม่มีประมาณ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นผู้ใดผู้หนึ่ง
ค่ะ
แผ่เมตตาออกไปเฉพาะเจาะจง ฉะนั้นการนั่งหลับตา ไม่ใช่เป็นแค่การนั่งหลับตาสมาธิอย่างเดียว
แผ่เมตตา
มีกรรมฐานหลายกอง
แผ่เมตตาด้วย
แผ่เมตตาก็ได้อะไรก็ได้นะ ก็ไปลองฝึกดู
พี่จะไปฝึกดู
เวลาอ่านหนังสือธรรมะเนี่ย การอ่านหนังสือธรรมะที่เดินจิตตามเนี่ย เมื่อตัวอักษรเขียนว่าเมตตา ความรู้สึกเรามีมีเลย เมตตา มุทิตา เอ้ย เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา นี่คือการอ่านหนังสือแบบเดินจิตนะฮะ ตามตัวหนังสือนะครับ แค่นี้ละกัน หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ
<chuckles>